สวัสดีครับ วันนี้พามาชมนะครับ Honda CBR 500R นะครับ ปี 2020 นะครับ คันนี้วิ่งแค่ 16,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ สภาพก็โดยรวมเดิมๆนะครับ มีอะไรแต่งมานิดหน่อยนะครับ นะสภาพบอกเลยว่าสวยนะครับท่านผู้ชมนะ มาดูที่ชุดด้านหน้านะครับ ก็ มีชิวหน้านะสโมกแต่งมาให้เรียบร้อยนะครับ ตุ้มปลาไฮแฮนด์นะครับ เหมือนจะทำสีมานะครับ เป็นสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ไล่น็อตเลสนะครับ มาก็หลายจุดนะ กาดหม้อน้ำแต่งมาให้เรียบร้อยนะครับ ท่อเดิมนะครับ รถไม่มีล้มนะครับ มีท้ายสั้นมาให้นะครับ ก็ส่วนอื่นก็โดยรวมก็เดิมๆนะท่านผู้ชมสภาพสวยเลย รถวิ่งอยู่ 16,100 โลนะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์ สำหรับใครที่สนใจนะครับ สายด่วนโทรครับ 0949694969 หรือแอดไลน์ครับ Vakydomon นะครับ สำหรับราคาหน้าร้านเราเปิดเพียงครับ 109,000 บาทเท่านั้นนะครับ ซื้อสดลดได้อีกนะ ส่วนรายละเอียดเราผ่อนจัดไฟแนนซ์เดี๋ยวลงไว้ให้ที่ใต้คลิป นะครับ โคตรสวยนะครับ ลากันไปครับผม